ละครสั้น FC เรื่อง เมื่อฉันหนีออกจากบ้านเพราะว่าแม่ไม่ซื้อ iPad ให้ จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ลิลลี่จะลูกลิลลี่ ลิลลี่ โอ้ยค่ะค่ะตื่นแล้วค่ะแม่ กว่าจะตื่น นี่มัน9 โมงแล้วเนี่ย หลับทำไมนานจัง ค่ะแม่หนูรู้แล้วนะ อาบน้ำก่อนดีกว่า เย็นสบายจังเลย เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนดีกว่า ใส่ชุดอะไรดีนะ งั้นเอาชุดนี้ดีกว่าสวยดี ไม่ค่อยได้ใส่ด้วยเพราะว่าฉันหาไม่เจอ มาแล้วค่ะ คุณแม่มีอะไรหรือเปล่าคะ พอดีแม่ว่าแม่จะไปร้านมินิมาร์ทจ้ะลูกแม่จะไปหาซื้อของ ลูกจะไปด้วยไหมจ๊ะ แม่จะไปหาซื้อของเหรอคะ ไปค่ะไป ถ้าไปก็ได้เลยจ้ะ มาจ้ะลิลลี่ ค่ะคุณแม่ จ้า ลิลลี่จ้ะลูกหลบให้แม่หน่อยจ้าลิลลี่ จะไปไหมเนี่ยร้านมินิมาร์ทจะมานั่งอะไรเนี่ยตรงโซฟา ไปค่ะแม่ไปค่ะ โอเคจ้ะ ตามแม่มาเลยจ้ะลูกลิลลี่ อย่าบังแม่สิจ๊ะ แม่เดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่จ้ะลูก ค่ะคุณแม่หนูไม่บังก็แล้วค่ะ โอเคจ้ะลูก เดี๋ยวเราไปที่ร้านมินิมาร์ทกันเลยจ้า ถึงร้านมินิมาร์ทแล้วจ้าลิลลี่ ลิลลี่จ้ะลงมาเลยจ้า ค่ะคุณแม่ ลิลลี่จ๊ะอยากได้อะไรก็เดินหาเลือกซื้อของเลยนะจ๊ะ แม่ให้งบจ้ะแม่ให้ซื้อประมาณแค่3 อย่างจ้ะลูกค่ะคุณแม่ เดี๋ยวแม่หาเลือกซื้อของดีกว่า ลิลลี่จะเดินตามแม่มาทำไมล่ะเนี่ยทำไมไม่ไปหาซื้อของของตัวเอง ค่ะคุณแม่ เอาวันนี้มาหนึ่ง เอาน้ำอะไรดีนะชาเขียวดีกว่า หรือเอาอันไหนดี เอาชาเขียวนั่นแหละ เอาเค้กด้วย ครบ3 อย่างแล้ว อันนี้ไม่เอา จะเอาน้ำยาผ้านุ่มไปทำอะไรล่ะเนี่ย เอาอันนี้ดีไหมนะ โอเค เอาอันนี้ไปด้วยลิลลี่จ้าอย่าบังแม่จ้า อย่าบังแม่แม่เดินไม่ค่อยสะดวกค่ะคุณแม่ โอเคจ้ะนี่จ้าพี่ได้เลยจ้ะ ติ๊ดติ๊ดติ๊ดทั้งหมดบลาบลาบลาจ้าขอบคุณจ้าค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันจ้ะลิลลี่ค่ะคุณแม่ ลงมาจากรถจ้ะลิลลี่เดี๋ยวแม่จะปิดรถโอเคปิดแล้ว มาจ้ะลูก หยิบของของตัวเองไปเสร็จแล้วก็ ไปกินได้เลยนะจ๊ะหรือจะมานั่งกินกับแม่ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวหนูจะไปนั่งกินในห้องของหนูก็ได้ค่ะพอดีหนูถนัดแบบนั้นมากกว่าค่ะคุณแม่ ได้เลยจ้ะลูกค่ะ ลาลาลาเฮ้ย iPad เหรอเนี่ย iPad อะไรล่ะเนี่ย iPad 18 โอ้ my god ออกมาใหม่เฮ้ยโคตรสวยเลยอะอยากได้อะทำยังไงดี เดี๋ยวลองไปขอแม่ก่อนดีกว่ามีสีอะไรบ้างเฮ้ย iPad 18 มีสีสายรุ้งด้วยโคตรสวยเลยอะ ดูสิมีสีชมพูด้วยมีสีแบบสีเหลืองด้วย จ้าเอ๋ค่ะคุณแม่มาแล้วค่ะอ้าวไรล่ะเนี่ยแม่ยังไม่ได้เรียกลูกมาเลยอ่ะ คุณแม่คะ หนูอยากได้อะไรเหรอจ๊ะลูก อยากได้ iPad ค่ะ iPad เป็นแบบไหนอ่ะ iPad 18 ค่ะคุณแม่อยากได้สีสายรุ้ง ราคาเท่าไหร่เหรอจ๊ะลูกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะก็ประมาณบลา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 โอ้ยแพงจังแม่ไม่ซื้อให้หรอก ถึงแม้ว่ามันจะถูกลูกก็เก็บตังค์ซื้อเอาเอง โหแม่แม่จะถามแบบนี้ทำไมล่ะเนี่ยก็ล่ะนึกว่าแม่ถามแบบนี้เสร็จแล้วแม่ก็จะซื้อให้อ่ะไม่อ่ะแม่ไม่ซื้อให้ลูกเก็บตังค์ซื้อเอาเองจ้ะโหแม่หนูอยากได้ไม่ได้ โห เป็นแบบนี้ทุกทีเลยอะแม่ไม่ยอมซื้อ iPad ให้ นี่แหละจะถามทำไมก็ไม่รู้ โอ้โหโคตรสวยเลยอะอยากได้ เอ๊ะ เพื่อนเรามีแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห เพื่อนมีแล้วเป็นสีชมพู แต่ฉันอยากได้สีใสรุ้งเสร็จแล้วก็ เอามาเล่นเสร็จแล้วก็เอาไปอวดเพื่อนดูสิ อยากได้จังเลยอะต้องไปขอแม่ยังไงให้ซื้อให้ละเนี่ย งั้นเราก็บอกแม่ให้ซื้อให้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ค่อยทำงานบ้านชดใช้ค่า iPad คุณแม่คะ ว่ายังไงอีกหรอจ๊ะลูก อย่าบอกนะว่าเรื่อง iPad นะ ใช่แล้วค่ะ นี่แม่บอกว่าไม่ซื้อให้ แม่ซื้อให้ก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูจะทำงานบ้าน ช่วยแม่ค่ะถึงไม่ได้จ้ะลูก กลับห้องไปเลยจ้า อ้าวทำไมล่ะเนี่ย โหเอ้ย อะไรล่ะเนี่ย เอ๊ะ ละครสั้นฉันหนีออกจากบ้าน นึกไอเดียออกแล้ว ถ้าแม่ไม่ซื้อให้ เราก็จะหนีออกจากบ้านขนของไป เดี๋ยวต้องไปบอกแม่ให้ทราบก่อน เผื่อแม่จะซื้อให้หวัดดีจ้าเจ้าเหมียวแจมหนีออกจากบ้านเป็นเพื่อนฉันไหม ไม่ อ้าวทำไมอ่ะ ขนาดแมวยังไม่ ไปกับเราเลย คุณแม่ ถ้าแม่ไม่ซื้อ iPad ให้หนูจะหนีออกจากบ้าน โอเคจ้ะลูก แม่ไม่ซื้อให้ โหอะไรล่ะเนี่ย เดี๋ยวไปหาขนของให้มากกว่านี้หน่อย เราพูดความจริง เราไม่ได้พูดเล่น เราจะหนีออกจากบ้าน แมวก็ไม่ไปเป็นเพื่อนด้วยทำไมอ่ะ อยู่ที่นี่มันดีหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวนี่ มาอะไรเนี่ยลูก มาขนของค่ะ มาเอาพวกอาหารไป เผื่อหนูหิวระหว่างทาง คุณแม่ไปก่อนนะคะ ถ้าแม่ไม่ซื้อ iPad ให้ โอเคจ้ะลูกไปได้เลยจ้า เฮ้ยคอยยังชั่วหน่อย จะได้ทำอะไรได้ โอ้ย โหอะไรล่ะเนี่ย แม่ไม่ห้ามกันเลย แม่ไม่ซื้อ iPad ให้อ่ะช่างเถอะ ลาก่อนนะบ้านหลังนี้ ฉันไปก่อนล่ะ เดี๋ยวไปปั่นจักรยานไปดีกว่า เอ๊ะ วาย ตายแล้วโซ่หลุด อย่าบอกนะว่านี่ฉันต้องเดินเท้าไปนะเสร็จแล้วฉันจะไปตรงไหนดีทำยังไงดี โอ้ยเริ่มหิวแล้วล่ะสิ อร่อยอ่ะ เอ้ยทำไม อาหารของฉันหมดแล้วล่ะเนี่ย ฉันก็ว่าฉันเอามาเยอะอยู่นะ นี่ฉันก็เดินมาไกลพอละ หันกลับไปดูดีกว่า โอ้ยยังเห็นบ้านของฉันอยู่เลยละเนี่ย โอเค รีบไปก่อนดีกว่า นี่หนูจะไปไหนหรอจ๊ะหนีออกจากบ้านค่ะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย โอ้ยฉันไม่อยู่ตรงนี้ได้ บ้านฉันอยู่ตรงโน้น เฮ้ย โอ้ย นี่ฉันวนกลับมาที่บ้านของฉันเหรอเนี่ย ช่างเถอะกลับเข้าไปในบ้าน โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย ไปหาของกินในตู้เย็นก่อนดีกว่า แม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ นี่ กลับมาตอนไหนเนี่ย โอ้ยเป็นไรละเนี่ย หนูเหนื่อยมากเลยค่ะแม่ ไปทำอาหารให้หนูหน่อยค่ะ ได้เลย กลับมาก็ยังมาใช้แม่อีก นึกว่าจะไปได้ไกลและ โหแม่ก็มันเหนื่อยอะ รถจักรยานหนูก็โซ่หลุดเดินเท้าเปล่าไปเนี่ยโคตรเหนื่อยเลย โอเคโอเค ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย